เติมดีเซลเพิร์ส 3 2 1
อันนี้ไททันนะครับ จะเปลี่ยนปลายหัวฉีดนะครับ เป็นปลายใหม่
เหมือนเดิมนะครับ ตามสูตร
เข็มเดินช้าๆเลยครับ
จับสุดๆหลังจากซ่อมหัวฉีดแล้วเราก็ทำการล้าง
ไม่มีเดินขอบ
Chevrolet Captiva นะครับ ตอนนี้ล้างหัวฉีดเสร็จแล้วนะฮะหัวฉีดไม่ได้เป็นอะไรก็ตอนนี้ท่านเจ้าของรถเขาให้ล้าง cat ต่อนะครับล้างแคทติกคือตัวนี้นะครับ ตัวนี้เราจะสอดท่อใส่น้ำยาเข้าไปในตัวแคทติกนะฮะ อันนี้คือพอถึงระยะเวลาควรล้างนะครับ ตอนนี้ cat ตันกันเยอะแต่ว่าท่านไม่รู้ตัวกันต่างหาก แล้วก็ไปแก้ผิดจุดนะครับ รถไม่วิ่งรถมีปัญหานะฮะ ตัวนี้ใช้น้ำยา2ตัวคู่กันนะครับ ตัวนี้สามารถสั่งมาทำเองได้เหมือนกัน เดี๋ยวรอดูวิธีทำนะฮะ และนี้ก็เป็นขั้นตอนในการ เตรียมรูท่อนะครับ เพื่อจะใส่น้ำยาลงไป เป็นน้ำยาของเยอรมันนะครับ ตัวนี้ ก็ตอนนี้เราต้องทำการเจาะก่อน หลังจากเจาะก็เป็นรูแบบนี้นะครับไม่ต้องกลัวถามว่าปิดยังไงก็เชื่อมปิดครับ มันเป็นเหล็กมันเชื่อมได้นะครับ ของเดิมก็มีรอยเชื่อมกันมาทั้งใบอยู่แล้ว ตัวนี้เดี๋ยวเราจะทำขั้นตอนการใส่ท่อ ขั้นตอนแรกให้ทำการเช็คก่อนนะฮะ check it up นะครับ นี่ดูพลังงานล้นหลามนะฮะ สอดท่อลงไปครับ เราจะเสียบ แล้วเราก็จะฉีดนะครับ กดสเปรย์ลงไปครับมันไม่นานครับ ขั้นตอนนี้ทำแป๊บเดียวเองทุกคันเขย่าไปด้วยฉีดไปด้วยแล้วก็ควงไปด้วยนะครับ ควงนะครับ ควงสายไปเรื่อยๆแบบนี้ แป๊บเดียวหมด ถ้าคันไหนแบบสกปรกมากจะดันเข้าเป็นฟองเลยนะฮะ เดี๋ยวเราก็แค่ออกไปลองออกไปขับให้มันแรงๆ หลังจาก เสร็จสิ้นก็ทำการปิดรูครับแบบนี้เลย แล้วก็ตัวนี้ Captiva หลังจากที่ทำการล้าง cat ลูกหน้าเสร็จแล้วนะครับ อันนี้เป็นการเติมลงในถังเชื้อเพลิงนะครับ เติมเพื่อไปล้างคราบเก่าแล้วก็เคลือบกันคราบใหม่ด้วยนะครับทำให้คราบใหม่มาเกาะได้ช้าลงนะครับ ตัวนี้ ควรใช้บ่อยๆนะครับ ปีละครั้งก็ยังดีนะครับ ที่ผ่านมาไม่เคยใช้ไม่เป็นไร แต่ถ้ารู้แล้วก็เอาไปใช้กันนะครับ สั่งไปใช้ได้ ตอนนี้เราก็ออกมาลองสังเกตควันในกระจกครับถ้าขาวๆอันนี้ครับออกแน่นอนแบบนี้นี่ดูในกระจกครับ หรือว่าดูอย่างนี้ก็ได้ถ้าเห็นนะฮะ ออกแน่นอนครับแบบนี้ สวัสดีครับเพื่อนพบกับผมต้อร้านหัวฉีด BKK วันนี้ก็เป็นวันหยุดชดเชยวันสงกรานต์นะฮะ ก็ตอนนี้เอามาลองรถ Captiva ครับทำการล้างหัวฉีดแล้วก็ล้างแคทเทติกไปอย่างที่เห็นนะฮะก็เดี๋ยวพบกับท่านผู้ใช้รถกันนะครับ ว่ารถเป็นอย่างไรมานะฮะสวัสดีครับพี่นี่พี่มาจากที่ไหนครับ
ลำปางครับผม
มาทำธุระพอดีครับพี่
ก็ตั้งใจมาเช็คที่นี่แหละ
โอ้พี่ขอบพระคุณมากเลยครับ
ครับผมยินดีครับ
แล้วตอนนี้ก็เช็คเสร็จแล้วก็หาเที่ยวต่อ
ครับผม
คลองถมพี่สุดยอด
<laughs>
เป็นอะไรมาครับ
ไฟโชว์ครับ
ไฟ engine โชว์
ไฟ engine โชว์
ครับ
แล้วก็เข้าศูนย์ศูนย์บอกว่าเป็นที่หัวฉีด
หัวฉีดนะครับ
ครับ
และไอ้เครื่องพี่มันบอกว่าเป็นสูบไหนเคยกดดูไหม
ไม่บอกครับ
ไม่บอกอ่ะ
ครับ
ไฟรูปเครื่องยนต์โชว์นะครับรูปประแจป่ะ
รูปประแจ
รูปประแจนะครับแต่ว่าพอเช็คค่าหัวฉีดแล้วออกมาไม่ค่อยดีถูกไหม
ครับ
รถมีอาการเป็นไงไหมฮะ
ไม่มีอาการ
ไม่มีอาการนะครับ
ครับ
แล้วก็ ไม่มีอืดไม่มีอะไรเลยนะสั่นไม่
ไม่มีครับ
มีนะครับก็เป็นการตัดสินใจที่ถูกครับมาล้างหัวฉีดคราวนี้เช็คดูหัวฉีดค่อนข้างอยู่ในแนวปกติ ไฟโชว์ว่าหัวฉีดสูบนั้นเสียไม่ขึ้นไม่ปรากฏ ก็หมายความว่า อาจจะไม่ต้องเปลี่ยนไม่ต้องทำอะไรนะครับตอนนี้ก็ล้างแล้วเดี๋ยวลองใช้ไปก่อนแต่เราทำการสลับสูบนะครับสลับเอาสูบที่เขาบอกว่าไม่ค่อยดีครับไปไว้สูบตำแหน่งอื่นนะครับตำแหน่งที่ดีก็คือเอา3ไปไว้4นั่นเอง แล้วก็ล้างแคทไลติกด้วยตอนนี้รถเป็นไงบ้างครับออกมาลอง
ก็วิ่งดีครับ
วิ่งดีนะครับ
ครับผม
เมื่อกี้ควันขาวฉุยๆเลยเป็นไง
ควันขาวเลย <laughs> ครับ
ตกใจเลยไหม ก็ขอบคุณพี่มากนะครับ
ครับผม
ที่เลือกใช้บริการยังไงก็เพื่อนๆนะครับท่านใดที่ใช้ Captiva นะครับหรือว่ารถรุ่นไหนก็แล้วแต่นะครับที่มีอาการคล้ายๆกับที่ผมรีวิวออกมาในแต่ละคลิปนะครับก็โทรมาติดต่อสอบถามนะครับถ้าอยากรู้อาการเร็วอยากแก้ไขปัญหาเร็วก็โทรมานะครับเพราะบางทีพิมพ์เข้ามาผมไม่ค่อยได้ตอบ เพราะว่าบางทีมือก็เลอะนะฮะก็ไงฝากไว้ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะฮะสวัสดีครับ